วันนี้ก็เมฆ มืดฝนมาแล้วครับ วันนี้ฝนน่าจะตกหนักครับวันนี้ รอบ บ่ายสามโมงครึ่ง ฝน กำลังจะมาครับ มืดมาแล้วมืดฝนมาแล้ว มะม่วงแก้วครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ก็ขาย สามโล ร้อยบาทหรือโลละสามห้าสามโลร้อย ฝนตกแล้วครับเมื่อกี้
ซื้อหนึ่งร้อยแถมหนึ่งโล
ซื้อหนึ่งร้อยแถมหนึ่งโลครับ ใครมาซื้อก็ แถมครับเราแถมอย่างเดียวครับ ซื้อหนึ่งโลเราก็แถมซื้อกิโลเราก็แถมครับ มะม่วงเราจากสวนเองครับ ไม่ได้รับมาครับเก็บมาจากสวนเอง นี่นะครับมะม่วงแก้วสดๆจากสวนเก็บทุกวันครับ วันนี้ก็ฝนตกครับวันนี้นะฮะ ฝนตกแล้ว